สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนเมษายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ มาดามจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่9ถ้วย 9ถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีมังกรเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าพูดถึงเรื่องการงานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรียกว่าจัดว่ามี backup ที่ดีเลยสำหรับชาวราศีมังกร จะทำอะไรเนี่ยบางทีอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยก็มีคนคอยโอบอุ้มคอยปกป้องคุณอยู่ ดังนั้นน่ะก็รู้สึกปลอดภัยกับการทำงานได้ ส่วนบางคนก็มีเสน่ห์ในเรื่องความรัก เรียกว่านั่งอยู่เฉยๆก็ต่อคิวกันเข้ามาเลยทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยค่ะ ในช่วงการมีเสน่ห์ของชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรเนี่ย คุณก็ต้องจัดสรรให้ดีดูให้ดีด้วย โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้ว ไม่ควรบริหารเสน่ห์ มันจะกลายเป็นผิดศีลข้อ3 แล้วจะทำให้ชีวิตเราอ่ะ มันดิ่งลงได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้9ถ้วยเนี่ย มันเป็นเสน่ห์ด้านไหนกันแน่นะคะอ่ะเรามาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้9ไม้เท้าอีก9ไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรถึงแม้คุณจะมี backup ที่ดี มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แต่เขาเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนคุณที่เรียกว่าไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นัก เพราะ9ไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าเขายังมีคนอื่นที่ยังจะต้องช่วยเหลืออีกหลายคน ดังนั้นเวลาช่วยเราเนี่ยอาจจะช่วยเราแค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่าคุณมี backup ใหญ่อยู่พอสมควร แต่เพียงแต่ว่าการช่วยเหลือของเขาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าทำไมช่วยเราได้แค่นี้เองเหรอทำไมช่วยได้แค่ช่วยเราได้น้อยนิดเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน ต้องพูดว่าบางครั้งบางทีผู้ใหญ่ที่เขาคิดจะช่วยเราเนี่ยเขาไม่ได้มีเราแค่เพียงคนเดียว ถ้าเขาช่วยเราแบบดันเราอย่างเต็มที่ หรือช่วยเราอย่างเต็มที่ออกหน้าออกตาเต็มที่เกินไป แล้วคนอื่นๆอีกหลายคนล่ะเขาก็จะต้องเอาแบบเดียวกันเหมือนกันแบบเนี้ยซึ่งบางทีเขาก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเราถึงแม้คนจะมองว่าเรามี backup ที่ดี แต่ว่า เขาก็ช่วยเราได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นัก สิ่งที่ดีที่สุดของชาวราศีมังกร คือคุณต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด ได้ไพ่ใบต่อมาได้ราชินีดาบ ราชินีดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการทำอะไรคนเดียวจะดี ดีกว่าการทำเป็นหมู่คณะและจะประสบความสำเร็จมีภาวะของความเป็นผู้นำคุณอาจที่จะต้องเหนื่อยมากหน่อยนะคะ แต่เรียกว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว ขอเพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะทำอะไรต้องมีสติมีการรู้จักยั้งคิด เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีความโดดเด่นในเรื่องการทำงาน ดังนั้นคุณจึงมีศัตรูค่อนข้างเยอะนะคะ มีคนคอยจ้องจับผิดมีศัตรูที่คอยคิดร้ายต่อคุณ ถ้าถามถึงว่า อ่ะเรามี backup และศัตรูที่จะมาคิดร้ายกับเราจะทำอะไรเราได้ไหม เขาทำอะไรเราอ่ะยังเก่งๆนะคะ ต้องพูดว่ายังเก่งๆ backup เราแต่เพียงแต่ว่า backup เราก็ไม่สามารถช่วยเราได้เต็มที่นะ เขาช่วยได้แค่เพียงนิดหน่อย ไม่งั้นมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงไปถึงเขาได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ทุกอย่างต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง แล้วจะประสบความสำเร็จแล้วจะมีโอกาสก้าวหน้า ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากความสามารถความกระตือรือร้นของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะมี backup หรือไม่มี backup คุณก็สามารถก้าวหน้าได้ ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็บอกได้เลยว่ายิ่งขยันมาก ยิ่งมีโอกาสมาก มีโอกาสดีๆเข้ามา มีศัตรูคู่แข่งเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นปกติของมนุษย์โลก เพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูคู่แข่งของชาวราศีมังกรมีอยู่แล้ว เพียงแต่ตัวคุณเองมีความโดดเด่นมากกว่าทำอะไรต้อง อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ หรืออย่าใช้อารมณ์ในการใช้คำพูดคำจา ให้มีเหตุผลให้มากๆ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนนอกแข็งในแล้วคุณจะชนะนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้หนึ่งดาบหนึ่งดาบเขาบอกว่าการงานในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะพบเจอกับอุปสรรคค่อนข้างมากเลยทีเดียว อย่าท้อถอยนะคะ ใครที่มีเกณฑ์ของการที่จะทำธุรกิจหรือทำงานอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็อาจจะพบเจอกับอุปสรรค เพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ท้อถอยลุยต่อไปเรื่อยๆ งานของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะมีรายได้เสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งด้วยก็ได้ไพ่ใบต่อมาสามไม้เท้าสามไม้เท้าเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่รู้สึกเบื่อที่อยู่เดิม เบื่อที่เก่าอยากจะออกไปหาที่ใหม่ ดังนั้นถามว่าได้ไหม มันต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งการที่จะออกไปหาที่ใหม่สำหรับคนที่ทำงานประจำคุณไปสมัครที่ใหม่หรือยังถ้าคุณยังไม่ไปสมัครที่ใหม่แล้วคุณก็คิดแต่ว่าอยากจะออกอยากมองหาอยากได้โอกาสดีๆอยากจะไปที่ใหม่แต่ถ้าไม่สมัครแล้วคุณจะไปได้ไงถ้าคุณสมัครคุณมีโอกาสที่จะได้ไปในไม่ช้านี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้สมัครคุณก็นั่งรอต่อไปเพราะคุณยังไม่สมัครงานที่ใหม่คุณก็จะยังไม่มีโอกาสที่จะได้แต่ถามว่าอยากไปไหมอยากไปอยากไปเจอโอกาสที่ดีมากกว่านี้อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าบางทีทำอะไรไปแล้วดีเกินหน้าก็ไม่ดีมักเจออุปสรรคขวากหนามเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไปที่ใหม่น่าจะดีกว่าดังนั้นมาดูไพ่ใบต่อมาบอกว่า Lover Lover นั่นหมายถึงว่า ผู้ที่เกิด ราศีมังกรเป็นคนที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบลับๆเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของชาวราศีมังกรดังนั้นน่ะอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนแล้วคุณเป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธใครคุยด้วยฉันก็คุยหมด จึงถูกมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเองก็ต้อง ชัดเจนกับคนที่เราเลือก ถ้าเราคุยแล้วเรารู้สึกเอ้ยเราเลือกคนเนี้ยเราต้องชัดเจนไปเลยแล้วคนอื่นๆเขาจะได้ค่อยๆลามือไปไม่ใช่ว่าชัดเจนไปซะหมดทุกคนมันก็ไม่มีใครไปจากชีวิตคุณแน่นอนนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เจ็ดดาบเจ็ดดาบในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรคุณเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมนะคะสามารถที่จะลอกเลียนแบบงานของผู้อื่นได้แบบเนียนเนียนกริบโดยที่ผู้อื่นไม่สามารถที่จะ ใช้ลิขสิทธิ์มาจัดการอะไรคุณได้เลยเพราะคุณจะมีวิธีการพลิกแพลงแต่ในขณะเดียวกันชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็ต้องระมัดระวังด้วยว่า ไอเดียต่างๆความคิดต่างๆหรือผลงานใหม่ๆต่างๆของคุณที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย คุณอย่าไป เปิดโปงหรือไปพูดหรือไปบอกหรือไป ทำให้คนรู้เยอะหรือทางที่ดีอย่าเพิ่งให้ใครรู้ได้เลยยิ่งดีนะคะจนกว่าที่จะไปจดลิขสิทธิ์ไปทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะค่อยให้เปิดเผยให้คนรู้เพราะไม่งั้นคุณจะถูกขโมยซีนถูกแย่งไอเดียไปนะคะเป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังการถูก แย่งไอเดียไปจากคุณ หรืออีกทีหนึ่งชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรระมัดระวังการถูกย่องเบาเข้าบ้านคุณนะคะแล้วก็ถูกลักเล็กขโมยน้อยได้หรืออาจจะ มันเป็นการลักเล็กขโมยน้อยนะคะเพราะฉะนั้น ชาวราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาจจะมีโจรขึ้นบ้าน หรืออาจที่จะ ถูกขโมยวิชาต่างๆจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Magician ไพ่ Magician เนี่ยติดกับไพ่เจ็ดดาบ นั่นหมายความว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรคุณเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม เรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วและมีความถนัดหรืออาจจะเรียกว่าคุณมีความรู้ในการทำงานหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เรียกว่ารู้แทบทุกอย่าง แต่ไม่ได้ชำนาญทุกอย่างนะ เพราะว่าพอเรียนรู้อันนี้เป็นแล้วก็ไปเรียนรู้อันใหม่ เรียนรู้อันใหม่เป็นก็ไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆ จนเรียกว่าความรู้ท่วมหัวแล้วนั่นแหละนะคะสำหรับชาวราศีมังกร เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังไอ้การที่เรามีความรู้ท่วมหัว เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนมีความสามารถ จึงมีคนระแวงคุณ ระแวงความเก่ง ระแวงความสามารถที่คุณเป็นคนที่เห็นอะไรนิดอะไรหน่อยปุ๊บเนี่ยคุณสามารถเอาไปพลิกแพลง เป็นงานของคุณ เป็นธุรกิจของคุณได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น อาจที่จะ มันเหมือนกับอะไรกงกรรมกงเกวียนได้นะ เราอาจจะเป็นลอกเลียนแบบคน วันหนึ่งเราอาจจะเจอมือดีที่มาลอกเลียนแบบเรา แล้วเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ดังนั้นทำอะไรก็ตาม ต้องมีความรอบคอบด้วยนะ ทำแล้วก็ต้องรอบคอบด้วย เมื่อเราไปเลียนแบบเขา เรารู้เนี่ยแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยเราทำยังไงที่จะไม่ให้เขามาจัดการเรื่องลิขสิทธิ์กับเราได้ คนอื่นเขาก็ทำแบบนั้นเช่นกันนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Empress Empress ก็บอกว่าในช่วงของเดือนเมษายนหลังวันที่ 20 ไปแล้วเนี่ย คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้รับความสุขความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ฐานะความเป็นอยู่ดีมากยิ่งขึ้น การเงินดีขึ้นนะคะ การงานมั่นคง ความรักก็เรียกว่าถ้าใครที่มีครอบครัวแล้ว ก็พร้อมที่จะเป็นแม่สำหรับใครที่ยังไม่มีลูกก็จะได้ลูก ใครที่ เขาเรียกว่า ใครที่ ชอบดูแลนะคะ หรือใครที่คิดจะมีแฟน ต้องบอกว่าใครที่คิดจะมีแฟน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็อาจจะเจอผู้ชายที่เขามองคุณว่าคุณน่ะ ดูดีมีฐานะ ดังนั้นระวังสักนิดนึง จะมีคนเข้ามาแบบลักษณะของการที่เรียกว่าไม่ได้รักเราจริงนะ รักเพื่อรักที่ผลประโยชน์ รักที่เงินทองของเรา อย่างที่บอก ต้องเลือกคนอายุมากกว่าถึงจะดี ถ้าเลือกคนอายุเด็กกว่า บอกได้เลยว่าเขาเข้ามาให้เรา support ชีวิตเขา ส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีความเป็นแม่ ดังนั้นคุณจึงมีนิสัยของการที่เรียกว่าดูอบอุ่น ดูอบอ้อมอารี เวลาที่ อยู่ในครอบครัวนะคะ จะสามารถทำกับข้าวเลี้ยงคนในครอบครัวได้ หรือว่าดูแลครอบครัวให้ ได้รับความสุขความสะดวกสบายได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในสังคมอย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายอยู่ใกล้ผู้หญิงได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงที่ด้อยกว่า แล้วก็อย่าไปอยู่ ใกล้ อย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงที่ด้อยกว่าอย่าไปอยู่ใกล้ผู้ชายถ้าไปอยู่ใกล้ผู้ชายเสียเปรียบทั้งเพเลยนะคะแต่ถ้าอยู่ใกล้ผู้หญิงที่มีศักยภาพเหนือคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเขาจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ หกไม้เท้าหกไม้เท้าหมายถึงการที่เรียกว่าคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำในการที่จะ นำทีมไปสู่เป้าหมายได้อย่างเช่นว่าบางคนทำเกี่ยวกับเรื่องการขายบางคนเกี่ยวกับ การนำเข้าส่งออก ดังนั้นน่ะ หรือการที่ทำงานเป็นทีมอย่างพวกขายตรงต่างๆ คุณมีโอกาสที่จะพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เด็กดาบเด็กดาบนั้นหมายถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่สะดุดติดขัดเรื่องงานไปบ้างจากการเป็นห่วงนะคะคุณอาจจะมีห่วงบางสิ่งบางอย่างบางคนห่วงเพื่อน กลัวเพื่อนจะน้อยใจว่าเราก้าวหน้าเกินหน้าเขาก็ไปชะลอรอเพื่อนอันเนี้ยผิดคิดผิดนะคะ ส่วนบางคนก็มีลูกมีหลานที่ต้องเป็นห่วงมันเลยทำให้งานก้าวหน้าไม่ได้บางคนก็มีพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณที่เราเป็นห่วงมันจึงทำให้เราอะ จะก้าวหน้าเรื่องงานมันยังไปไม่ได้เพราะเรายังห่วงในบางอย่างอยู่ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ The Star The Star เขาบอกว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศี มังกรหรือลัคนามังกรมีความโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความรักบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากจน โดดเด่นมากจนคนไม่กล้าเข้ามาไม่ใช่จนมีคนเข้ามาจนคนไม่กล้าเข้ามาเขาเข้าใจว่าอย่างคุณเนี่ยน่าที่จะต้องมีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้วทั้งที่จริงๆแล้วเรายังโสดอยู่ เพราะว่าความโดดเด่นของคุณความสวยความรู้ความสามารถของคุณทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาจีบ ไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบปิดจบแล้วนะได้ไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญในที่เนี้ยโครงการหรือโอกาสใหม่ๆที่จะทำเนี่ยมันจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณได้แต่มันเป็นอาจจะเป็นเพียงในช่วงแรกๆอาจจะเป็นรายได้ที่ยังไม่มากเท่าไหร่นักนะคะในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยการงานก็จัดว่า ดีพอสมควรสำหรับชาวราศีมังกรการเงินอาจจะยังแบบเรียกว่ามีเงินผ่านมือนะยังไม่มีเงินเข้าเป็นกอบเป็นกำส่วนเรื่องความรักความรักก็จะมีคนเข้ามาและมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วส่วนใครที่อยากมีลูกก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้ท้องแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีลูกมีโอกาสที่จะท้องหรือใครที่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคู่ครองของคุณก็มีโอกาสที่จะท้องได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้มีโอกาสที่จะได้ลูกสมดังใจปรารถนานะคะส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วนนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนด้วยสำหรับผู้หญิงนะถ้าเกิดว่าเริ่มอายุ40ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะเพราะว่ามันก้าวเข้าสู่วัยทองส่วนผู้ชายเนี่ย55 up ถึงจะเริ่มก้าวเข้าสู่วัยทองอารมณ์จะเริ่มแปรปรวน อุบัติเหตุไม่มีนะการเจ็บ อุบัติเหตุไม่มีการเจ็บป่วยที่เป็นโรคร้ายๆหรือว่ารุนแรงยังไม่มีเกิดขึ้นแต่สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็เรียกว่าในช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่จะกำเริบหรือจะเป็นอะไรรุนแรงนะคะวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าแข็งแรงดี สำหรับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้แล้วนะคะใครที่สนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีหรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์อื่นๆทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจอยากที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าเรียน ค่าครู กันได้เลยนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ